ปลูกดอกไม้ในกระถางนะคะ ตอนนี้ summer ก็เริ่มปลูกดอกไม้กันได้ แล้วมีเพื่อนช่วยปลูก <laughs> เพื่อนเพื่อนข้างบ้านยังไม่ยอมไปยังไม่ยอมไปไหนยังมามาช่วยปลูกดอกไม้อีกวัน
อยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะฉันอยู่ร่วมกันนี่แหละค่ะ ตอนนี้กำลังปลูกดอกไม้ เดี๋ยวสิ กลับบ้านค่ะกลับบ้าน
<laughs> ปลูกใน ปลูกดอกไม้ในบ้านของเราเองเนี่ยแหละให้มันงามๆมีสีมีสัน
เฮ็ดแบบสีสัน
นะคะอยากจะอยากจะชมป้าอ้อมปลูกดอกไม้ใส่กระถางนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จไปหนึ่งกระถางเลยเดี๋ยวอีกสองกระถางต่อไปนะคะเดี๋ยวชมว่าป้าอ้อมปลูกดอกไม้นะคะ
โอ้
คนนั้นนั่งพับเพียบเลยค่ะ
แกะแกะดอกไม้ค่ะแกะดอกไม้ต้องใส่ฝีมือค่ะ
<laughs>
ดึงออกบ่ได้ก็เดี๋ยวมันสิพัง แพงค่ะแพง กระถางหนึงนี่จักบาทพี่ ป้าคะกระถางกี่บาทคะ
มันสองปอนด์ห้าสี่สองปอนด์เก้าเก้าถ้าบ้านถ้าเงินเราก็ประมาณร้อย ร้อยสองร้อยห้าสิบบาทเองมั้งมันก็ไม่แพงมาก
เอ่อ แปดสิบร้อยยี่สิบบาทค่ะ ต้อง ready to go
กระถางนี้ก็ให้สาวงาม
อัน
เขาปลูกดอกไม้ชาติหน้าคงจะงามกว่านี้นะตอนชาตินี้ก็ยังงามปานนี้นะ
โอ้ยงามอยู่แล้วบ่ได้ถ้าบ่งามบ่ได้มาประเทศอังกฤษงาม งามงามค่ะงามมาประเทศฝรั่งเศสค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลงหน้าลงหลัง
ไม่ ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องเลยเนี่ยมาอยู่กับป้อมเนี่ย
<laughs> กลับอยู่ กลับอยู่เดี๋ยวจะไปอยู่ไป กลับบ้านฝรั่งเศสค่ะเคยปลูกแต่เขาค่ะ
<laughs>
เคยปลูกแต่เขาโอ้ยตายแล้วคุณยาย ไม่ลง
เอาให้งามๆเด้อ
ค่ะ อยู่บ้านปลูกเขาค่ะดำหน้าค่ะอยู่บ้าน เราก็เกี่ยวเขามา เลยมา หาคุณป้าอ้อมเราก็สิไปฝรั่งเศสค่ะเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคนมารับ งามบ่คะ
ได้ยิน ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะเนี่ยนกร้องจิ๊บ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 โอ้ยมันมีความสุขวันนี้แดดดี
วันนี้อากาศดีค่ะพอยังคะ
วันนี้อากาศดี เอาทำให้มันงามๆโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวป้าออมแต่งต่อ
อ่ะ คุณยาย
ค่ะตอนนี้ก็ปลูกดอกไม้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ คือมันกำลังเริ่มปลูกมันยัง ยังไม่ออกดอกยังไม่สวย ค่ะป้าอ้อมลุงโลค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ